ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของอองตวนเซเมนโยจริง และจริงจังมากด้วย หงส์แดงมีความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับอองตวนเซเมนโยปีกตัวเก่งจากบอร์นมัธจริง และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้นี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสสำหรับในตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ หรือในช่วงซัมเมอร์หน้า ค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยในเดือนมกราคมอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ ส่วนค่าฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าจะอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปเล็กน้อย และเราเห็นกันมาแล้วก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลพร้อมลุยเสมอ หากว่าโอกาสมาถึง และเป็นนักเตะที่พวกเขามั่นใจว่าจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ทีมของพวกเขาได้ พวกเขาก็พร้อมที่จะทำมัน เบนซ์ทึ่งฟอร์มเซเมนโยเชื่อหงส์ตอบโจทย์ความท้าทาย ดาเรนเบนซ์รู้สึกทึ่งกับผลงานการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของอองตวนเซเมนโย และเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจเป็นสโมสรที่ตอบโจทย์ความท้าทายต่อไปของแข้งกาน่ารายนี้ เซเมนโยมีบทบาทสำคัญกับความสำเร็จช่วงต้นฤดูกาลของบอร์นมัธโดยทำได้ หก ประตูและ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดแรกปีกตัวเทพของทีมเชอริสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีม และอันโดนี อิราโอลาก็คงโล่งใจไม่น้อย เพราะทีมสามารถรักษาตัวผู้เล่นวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ไว้ได้ เมื่อถึงเส้นตายในการย้ายทีมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการคาดเดาอนาคตของเซเมนโยกลับผุดขึ้นมาอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ท่ามกลางรายงานเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ของตัวรุกรายนี้ ซึ่งอาจมีผลบังคับใช้ภายใน สอง สัปดาห์แรกของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างได้รับการแจ้งเตือนถึงข้อตกลงที่อาจเกิดขึ้น และเบนซ์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็ไม่แปลกใจเลยที่เห็นหลายทีมต่างต่อคิวเพื่อคว้าตัวนักเตะทีมชาติกาหน้า ผู้ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้รายนี้ เขาระเบิดฟอร์มหลุดขึ้นมาโดดเด่นเหนือใครในฤดูกาลนี้ และเขาก็เล่นได้ดูสบายๆมาก เขากล่าวถึงเซเมนโยในรายการทอล์กสปอร์ตทุกๆเกมคุณจะได้เห็นเขาทำอะไรสักอย่างแล้วคุณก็จะร้องว่าโอ้พระเจ้า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่หาได้ยากและผมมองว่านักเตะแบบนี้ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ยุคของผมแกเรตเบลเองก็เป็นแบบนั้น เวลาผมพูดถึงคนที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ผมหมายถึงคุณสมบัติของพวกเขา พอเบลเริ่มออกตัวคุณก็หยุดเขาไม่ได้แล้ว และเซเมนโยก็เหมือนกัน เมื่อเขาเริ่มเคลื่อนไหวเขาก็ผ่านคู่แข่งไปได้อย่างสบายๆข้อดีของเขาคือเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ผมคิดว่าเขามีศักยภาพครบถ้วน เบนมองว่าเซเมนโยอาจจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นของนักเตะบอร์นมัธกับเจเรมี่โดกูปีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาค่อนข้างคล้ายกับโดกูที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้เช่นกันเขากล่าวเสริมผมไม่ชอบพูดถึงว่าใครต้องการเขามากที่สุดแต่พูดถึงการสร้างทีมมากกว่าเขาเพิ่งเห็นเพื่อนร่วมทีมดีนฮุยเซ่นย้ายจากบอร์นมัธไปเรอัลมาดริดและอิลไลบาซานีอีกคนไปปารีสแซงต์แชร์กแมงผมคิดว่าเซเมนโยน่าจะไปลิเวอร์พูลนะผมคิดว่าเขาสามารถเข้าไปอยู่ในทีมระดับท็อปๆได้ คุณจะได้ลงเล่นมากเกินพอแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความทะเยอทะยานของเขาความทะเยอทะยานของเขาอาจจะพาผมไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเก่งกว่าโดกูนั่นก็อาจเป็นความคิดของเขา ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ามีโอกาสสูงที่อองตวนเซเมนโยจะย้ายออกจากทีมบอร์นมัธในเดือนมกราคมนี้แน่นอนว่าตอนนี้เขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายและมีโอกาสสูงที่เราจะได้เห็นอองตวนเซเมนโยย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมและมันมีโอกาสอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการย้ายทีมในเดือนมกราคมและเราคงไว้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าจะยังไม่มีการรับประกันแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราควรจับตาดูเอาไว้และรอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคมนี้สำหรับอนาคตของเขา ลิเวอร์พูลสเปอร์แมนยูลุ้นหนักราคาทีมใหม่เซเมนโยหากลาบอร์นมัธอัปเดตเรทต้นสกัดอองตวนเซเมนโยหากอำลาบอร์นมัธในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้บอลชูลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งตามมาด้วยสเปอร์แมนยูและเชลซีอองตวนเซเมนโยปีกตัวเก่งบอร์นมัธกำลังเป็นนักเตะเนื้อหอมหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก และมีรายงานว่ามีค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งสามารถใช้ได้ในช่วง สอง สัปดาห์แรกของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ดาวเตะทีมชาติกาหน้าทำไปแล้ว หก ประตูและ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ขณะที่เบ็ตสามหกห้าของประเทศอังกฤษเปิดราคาต้นสกัดใหม่ของเซเมนโยหากลาบอร์นมัธในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวโดยยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่ เจ็ดต่อสอง ตามมาด้วยสเปอร์ เก้าต่อสอง อัตราต่อรองทีมใหม่ของเซเมนโยหากลาบอร์นมัธ หนึ่ง ลิเวอร์พูล เจ็ดต่อสอง สอง สเปอร์ เก้าต่อสอง สาม แมนยู สิบสองต่อหนึ่ง สาม เชลซี สิบสองต่อหนึ่ง ห้า แมนซิตี้ สิบสี่ต่อหนึ่ง หก อาร์เซนอล สิบหกต่อหนึ่ง หก นิวคาสเซิล สิบหกต่อหนึ่ง แปด แอสตันวิลล่า ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แปด เปแอสเช ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง คาดอาจมีหงส์ทีมเดียวยื่นซื้อเกฮีปีใหม่นี้คริสตัลพาเลซเชื่อว่ามีเพียงหงส์แดงลิเวอร์พูลเท่านั้นที่อาจพยายามเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษในตลาดเดือนมกราคมนี้ตามรายงานจากสกายสปอร์ตโดยเชื่อว่าทีมใหญ่ในยุโรปที่สนใจเกฮีนั้นต้องการเซ็นสัญญาเขาแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าที่จะซื้อในตลาดรอบที่จะถึงนี้เลยลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวปราการหลังรายนี้หลังจากดีลราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ล่มลงในวันเดดไลน์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลต้องการเดินหน้าเพื่อซื้อเขาในเดือนมกราคมหรือรอคว้าตัวแบบฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งถ้าปล่อยให้ถึงช่วงนั้น เขาจะต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงมากจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์น มิวนิครวมถึงเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวภายใต้สถานการณ์ที่พวกเขาเสียโจวานนี่เลโอนี่ด้วยอาการบาดเจ็บระยะยาว รวมถึงความไม่แน่นอนของอนาคตอิบราฮิมาโกนาเต้ที่สัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าโอลิเวอร์ กราสเนอร์เฮดโค้ชของพาเลซเปิดเผยในเดือนตุลาคมว่าเกฮีได้แจ้งกับสโมสรแล้วว่าเขาไม่ต้องการต่อสัญญาและจะย้ายออกในปีหน้า บูโน่ อาเลมานีจากแคนานาเซอร์นักข่าววงในสายฟุตบอลสเปนเปิดเผยว่าแทบไม่มีโอกาสเลยที่เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาจะคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเกือบจะเสร็จสิ้นในการเซ็นสัญญากับกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้แล้ว และแม้ว่าเกฮีจะได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดหรือทีมอื่นในยุโรปก็ตามผู้เล่นต้องการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เพียงเท่านั้น ดูเหมือนว่าทุกอย่างถูกตกลงกันเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว แม้ว่าจะไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมได้ในตลาดซื้อขายหน้าร้อน แต่เกฮีจะย้ายไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าแบบฟรีเอเย่นต์ เกร็ก อีแวนจากเดียรติกฟุตบอลรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่เทนิวนี่จะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ หงส์แดงกำลังพิจารณาข้อเสนอจากหลายๆสโมสรที่กำลังมีความสนใจ และต้องการอยากที่จะขอยืมตัวกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้ไปใช้งาน ในส่วนที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ และหากมีโอกาสที่เหมาะสมลิเวอร์พูลก็ยินดีรับฟังแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความฟิตและฟอร์มการเล่นของเนียวนี่ด้วยเช่นกันลิเวอร์พูลดีว่าเนียวนี่มีเวลาที่จำกัดมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ หากว่านักเตะในตำแหน่งนี้ฟิตพร้อมสมบูรณ์กันทุกคน และการลงเล่นในทีมชุดใหญ่จากที่อื่นอย่างสม่ำเสมอนั้นจะช่วยพัฒนาและยกระดับความสามารถของดาวรุ่งรายนี้ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันอีกครั้งลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้แก่อิบราฮิมาโกนาเต้และเอเย่นส่วนตัวของเขาพิจารณาไปแล้วในเวลานี้ ตามรายงานจากนักข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างมากระบุว่าลิเวอร์พูลยังคงเจรจากับโกนาเต้เรื่องสัญญาฉบับใหม่ และนักเตะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรหลังจากได้รับข้อเสนอนี้ไปแล้วเนื่องจากมีโอกาสมากมายในยุโรปลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอให้โกนาเต้แล้วและกำลังรอคำตอบจากกองหลังรายนี้อยู่และพวกเขาต้องการคำตอบก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมกราคมนี้ จิโอโนรายงานว่าณวันนี้การเจรจายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นระหว่างตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลและเอเย่นส่วนตัวของอาเลสซานโด บาสโตนีกองหลังจากอินเตอร์มิลานแม้จะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆแต่แหล่งข่าวระบุว่าเป็นไปในทางบวกดูเหมือนว่ากองหลังทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีจะเป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าที่จะเป็นการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคม บาสโตนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายที่ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่ง ความสามารถในการเล่นบอลและไหวพริบเชิงกลยุทธ์เหมาะกับแนวรุกสูง และสไตล์การครองบอลของลิเวอร์พูลเป็นอย่างยิ่ง การมาถึงของเขาอาจช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับหากอิบราฮิมาโกนาเต้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและย้ายออกไป แหล่งข่าวยืนยันว่าบาสโตนี่เปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้มาก ทำให้การย้ายทีมเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น แต่ข้อตกลงนี้อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับซัมเมอร์หน้า อินดี้ไกล่านิวส์รายงานว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของอดัมวอร์ตันกองกลางดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซอย่างแน่นอน หงแดงเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาตลอด สองฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วจนถึงตอนนี้ แต่ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่สนใจอย่างจริงจัง เพราะแมนยูไนเต็ดเองก็สนใจอย่างมากเช่นเดียวกัน ผมได้ยินมาว่าตอนนี้มีข้อเสนอสำหรับอดัมวอร์ตันแล้ว ลูเบน อาโมริมเป็นแฟนตัวยงของอดัมวอร์ตันและเชื่อว่าเขาสามารถนำเสนอโครงการนี้ให้กับกองกลางรายนี้ได้ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ